รีวิวพี่อุ้ยหน่อยค่ะ ตัวจริงสวยมากมุ้ย รีวิวให้ฟังนะ แบบตั้งใจเลย คือ ทุกคนอ่ะ อาจจะเห็นว่าในโซเชียลพี่อุ้ยอาจจะดูแบบ bad bad แรงแรงดูแบบเกรี้ยวกราดดูแบบ โห แพรวพราวมากเวอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือก่อนที่บีมจะเข้าไปเจอพี่อุ้ยตัวจริงอ่ะบีมก็คิดแบบนั้น แล้วบีมก็แบบ อ่ะตอนแรกบีมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องดูถ้าเราไปอยู่กับเขา เราต้องดูเป็นผู้หญิงมุ้งมิ้งตัวเล็กน่ารักมากเลย แต่ว่าพอบีมได้ไปเจอพี่อุ้ยตัวจริงอ่ะ พี่อุ้ยเหมือนตุ๊กตาทุกคน คือตัวเล็กมาก แล้วแบบเอวบางมาก ถ้าทุกคนเห็นว่าบีมที่บีมไลฟ์สดกับพี่อุ้ยอะแล้วบีมโอบเอวพี่อุ้ย คือบีมจะให้ทุกคนดูว่าเอวพี่อุ้ยอะบางมาก คือพี่อุ้ยอะตัวเล็กกว่าบีมอีก แต่บีมอะสูง156อะ พี่อุ้ยตัวเล็กมาก แล้วก็ตัวบางมากทุกคน แล้วตัวจริงเขาอาจจะแบบ เป็นผู้หญิงแบบน่ารักน่ารักอะไม่มีความแพรวพราวอะไรเลย เพราะว่าเขาไม่ได้แบบมาถูกเนื้อต้องตัวบีมอะไรอย่างที่เขาเคยพูดไว้กับทุกคนเลยนะ ใช่ แล้วเขาเป็นคนที่แบบโก๊ะโก๊ะตามคนไม่ค่อยทัน เราเล่นมุกอะไรเขาก็จะแบบอ๋อเหรอ <laughs> แล้วก็ขำอะไรเงี้ย เออ คือแบบเชื่อทุกอย่างที่เราพูดทั้งที่สิ่งนั้นมันคือมุกอะค่ะ มันคือแบบมุกอะแล้วก็คือชวนไปไหนก็คือจะไปหมดล่ะ เวลาบีมบอกว่าพี่อุ้ยเดี๋ยวบีมไปกินข้าวก่อนนะคะ สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละทุกคน เป็น list รายการร้านอาหารที่ดังที่สุดในเชียงใหม่ส่งมาให้บีมพวาบ เออใช่ เออบีมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าพี่อุ้ยเป็นคนยังไง จริง ๆ พี่อุ้ยเป็นคนแบบโคตรน่ารักเลยทุกคนแล้วแบบเขาขี้เกรงใจมาก ขี้เกรงใจ แล้วก็แบบพยายามทำให้เรามีความสุขมากที่สุด พยายามทำให้คนรอบข้างมีความสุขมากที่สุดอะไรเงี้ย อย่าเล่นมุก ใช่ อย่าเล่นมุกกับพี่อุ้ยแป๊กตลอด บางครั้งเราก็แบบเราเล่นมุกไปใช่ปะแล้วเขาก็แบบเฮ้ยจริงเหรอ บิงก็แบบ <sighs> จริง จริงค่ะ เอออะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนคือบิมต้องแบบบิมแปลกอะแต่ว่า ถ้าให้เราไปนั่งอธิบายอะเข้าใจ feel ปะถ้าให้เราไปนั่งอธิบายมันจะยาวมากบิมก็เลยแบบ ค่ะ พี่อุ้ยอย่างนั้นเลย เขาเชื่อจริงจนบางครั้ง ใช่ อย่างนั้นเลย พี่ชาเบียร์ ใช่เลย อุ้ยเป็นคนขี้เกรงใจสุดๆขี้เกรงใจมาก ซึ่งปกติบิมเป็นคนขี้เกรงใจอยู่แล้วไง แต่พี่อุ้ยอะหนักกว่า เป็นคนขี้เกรงใจแบบ แล้วเราก็อยู่กันอย่างเงี้ยแบบ พี่อุ้ยก่อนเลยค่ะ พี่อุ้ยก่อนเลยค่ะ พี่อุ้ยก็บีมก่อนบีมก่อนบีมก็พี่อุ้ยก่อน ถวายเนื้อหัว เมื่อคนขี้เกรงใจมาเจอกัน น่ารักมาก เป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก